สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง เคล็ดไม่ลับกับ Subaru Pathumthani ครับ ในวันนี้เราจะมาแนะนำพี่ๆกันเกี่ยวกับในเรื่องของเข็มขัดนิรภัยสำหรับคนนั่งตรงกลางเบาะหลัง ว่าเราจะมีวิธีการเก็บการใช้ยังไงให้ถูกต้อง ในส่วนของเข็มขัดนิรภัยสำหรับ Subaru Forester จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ เรานำเข็มขัดนิรภัยออกมาจากที่เก็บคลายตัวล็อกออกนำเข็มขัดสอดเข้ากับช่องที่ถูกออกแบบไว้ แยกซ้ายขวาครับ หัวเล็กเข้ากับซ็อกเก็ตตัวเล็ก หัวใหญ่เสียบเข้ากับซ็อกเก็ตตัวใหญ่ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถใช้งานเข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้นั่งตรงกลางเบาะหลังได้แล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการเก็บเข็มขัดนิรภัย ให้กดปุ่มสีแดงครับ เพื่อนำเข็มขัดนิรภัยฝั่งนี้ออกก่อน ขั้นตอนที่ 2 เราจะนำหัวล็อกของเข็มขัดนิรภัย กดกับสลักของฝั่งตัวล็อกตัวเล็กนะครับ ขั้นตอนต่อมา แนะนำสำหรับวิธีการเก็บเข็มขัดนิรภัยของ Forester ในลักษณะนี้ครับ ส่วนวิธีการล็อกและปลดล็อกเข็มขัดนิรภัย Subaru XV จะเหมือนกับ Forester เลยครับ และการเก็บเข็มขัดนิรภัยของ Subaru XV ผมจะแนะนำการเก็บในลักษณะนี้นะครับ เพียงเท่านี้ครับ เข็มขัดนิรภัยก็จะไม่สั่นและเกิดเสียงรบกวนในขณะขับรถนะครับ